สวัสดีค่ะ
ดีจ้า
ทำอะไรอยู่จ๊ะ
กำลังนั่งสูเหล่กันอยู่
<laughs> คือยังได้ยินข่าวว่าโอลมุนโอลหมาคักแท้กะเกี่ยวกับการถ่ายอันวิดีโอ
เอาอีกแล้วลูกเว้าไปก็เป็นตาอยากอายเจ้าของเนาะ
อีหลีนั่นล่ะ <laughs> มื้อแลอันกลับบ้านเนาะว่าอันฟ้าวไปเอาไฟเข้าบ้านก่อนเด้อแม่ว่าบ่เห็นหุ่งเห็นเฮียงว่าซั้น
จ้า
ทีนี้บาดนี้ก็เอ้าสิเฮ็ดจั่งใดแหล่บ่อยู่ไคกว่าท่าแหล่พี่ปิ๊กเพิ่นว่า อั่นเรามาถ่ายอั่นท่าอั่นแหล่บ่เพิ่นว่าแหล่มันสิไปสองมื้อเรามาถ่ายคลิปเล่นเล่นเรานี่ล่ะเพิ่นว่าเราสิเฮ็ดจั่งใดบาดนี้สิถ่ายคลิปหยังเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดกับข้าวเพิ่นว่าก็พากันไปแหล้วไปบิ๊กซีมาเนาะมาฮอดปุ๊บเราสิเฮ็ดเมนูหยังมันมีสองเมนูนึ่งปลากับเฮ็ดไข่พะโล้
อืม จ้า อืม จ้า
เออเฮ็ดไข่พะโล้ซะเพิ่นว่า
อืม ก็เลยเลือกเอาไข่พะโล้
เออเลือกไข่พะโล้บาดนี้เพราะว่ามันสิได้ง่ายแหน่เพิ่นว่าพี่สิได้เฮ็ดเป็นแหน่เพราะว่านึ่งปลามันยุ่งยากหลายอย่าง
จ้า จ้า
เพิ่นก็สิให้พี่นี่เป็นคนถือกล้องเพิ่นสิเป็นคนแบบว่าเฮ็ดรายการอาหาร
จ้า
บาดนี้พี่ก็ไปเอาเครื่องปรุงทุกอย่างเนาะใส่ถ้วยน้อยเอาเจาะไอ้แตะเรียงไว้คือเจ้าเขาเจ้าเฮ็ดอยู่ใน YouTube แหม
อืม จ้า
เฮ็ดไว้เฮ็ดไว้บาดพอเฮ็ดไว้เบิดแล้วบาดนี้ก็มาสิมาอธิบายให้ฟังว่าอั่นแต่ละอย่างมันจะใส่หยังก่อนเราจะเฮ็ดหยังก่อน
จ้า
เออ อั่นเพราะว่า
ขั้นตอนวิธีมันเถาะ
แม่นขั้นตอนวิธีทำเพราะว่ารากผักชีกระเทียมกับอั่นเม็ดพริกไทยก็โขลกไว้ให้แล้วใส่ถ้วยน้อยไว้เรียบร้อยแล้วช้อนตวงอิหยังมีเบิดทุกอย่าง
อื มจ้า
เว้าไปเว้ามาท่องไปท่องมาลืมล่ะเอาซี้ซะปิ๊กไปเฮ็ดไปพี่สิถ่ายให้เพิ่นว่า
เออ <laughs>
บาดนี้เอ้าเอาก็ได้เพิ่นว่าจั่งซี้เอาถ่ายก็ถ่ายเพิ่นก็เป็นคนไปจับกล้อง
เออ เออ
จับกล้องมาแล้วก็มาถ่ายพี่เนาะ เอาเพิ่นว่าจั่งซี้อั่นเพิ่นก็แนะนำตัวเพิ่นนั่นล่ะว่าอั่นมื้อนี้มินี่สิพามาเฮ็ดกับข้าวแต่ว่าผู้สิเฮ็ดให้เบิ่งนั่นคือน้องปิ๊กเพิ่นว่าเออเพิ่นเปิดแรกแรกอะเนาะก็ว่าสวัสดีค่ะก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ
จ้า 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 อืม
อั่นมื้อนี้สิมีเมนูคือไข่พะโล้เอ้าอั่นถ่ายมาให้ไปถ่ายมาเบิ่งแม่นบ่ว่าเรามีเครื่องหยังแหน่
อืม จ้า
ขนาดเราแนะนำทีละอย่างละอย่างกูก็ถ่ายสามอย่างอยู่หั้นล่ะซุมกองอีเหล่อยู่กูก็บ่ถ่ายเอาเดะเออกองเอาบัดนี้ผู้เว้านี่คือจั่งผู้เว้าคือจั่งปิ๊กนี่พี่ปิ๊กนี่เนาะ
เออ จ้า
เพิ่นก็บ่ถ่ายเอาหน้าเดะถ่ายเอาคางลงมาหาตูนี่
จ้า <laughs>
เราก็อุตส่าห์บู๊ยเว้าไปอย่างสุดฝีมือเรานั่นล่ะเออเว้าไปเบิดซุอย่างสุดเฮานั่นล่ะว่าเราสิเฮ็ดหยังแหน่เดี๋ยวเริ่มแรกอันนี้อันนี้เด้อค่ะสิเฮ็ดไปตั้งเตาไว้ปุ๊บ
เออ
บัดนี้ก็ไปเฮ็ดเคี่ยวน้ำตาลโอ้เฮ็ดจั่งซี้บ่ปิ๊กโอ้ก็ไปจ่อใส่กระทะมันฟดจอดๆก็บ่ว่าถ่ายไกลๆให้เฮาได้เห็นอันคนนำเด้เดี๋ยวนี้
เออ
ไปถ่ายเอาแต่มันฟดอยู่ในกระทะจอดๆจอดๆจอดๆนั่นล่ะเออมาเที่ยที่นี่บัดนี้เอาใส่หยังบ่โอ้พี่บ่เคยเห็นเห็นแต่เขาใส่ซีอิ๊วดำโอ้บัดนี้แท้เขาเฮ็ดแนวนี้บ่เออเนาะ
เออ ซูมกล้องใกล้โพด
ซูมอยู่ในกระทะอย่างเดียวนั่น
เออ
เฮาคั่วน้ำตาลก่อนบ่เพราะว่าเอื้อยสิบ่ได้ใส่อันซีอิ๊วดำเนาะ
จ้ะ อืม
สูตรของเอื้อยเอื้อยสิใส่อันเคี่ยวน้ำตาล
จ้ะ จ้ะ
แล้วก็เอาตำเครื่องอันสามเกลอนี่อันกระเทียมพริกไทยรากผักชีนี่ใส่ลงไปไปผัดแม่นบ่
จ้ะ
เออแล้วบัดนี้เอื้อยก็จั่งสิเอาหมูสามชั้นนี่ลงไปผัด
ค่ะ
ให้มันหอมแม่นบ่ล่ะให้มันเข้าเครื่องก็กูก็ถ่ายอยู่แต่กูถ่ายอยู่ในกระทะกูบ่ถ่ายเอาคนที่ว่าเราจะเอานี่ลงไปถ่ายเอาเห็นเรานำแม่นบ่อันเออคือจั่งแหล่เฮ็ดให้
ค่ะ <laughs> เออ อา สรุปว่ามื้อนั้นมันบ่แม่นไข่ลูกเขยแม่นบ่
บ่
มันบ่แม่นไข่ตุ๋นแม่นบ่
บ่
อ๋อ มันกลายเป็นอันนั้น มันบ่แม่นไข่พะโล้เนาะ <laughs> มันเป็นคางพะโล้ตั่วนั่น
โอ๊ยแม่บ่อยากเว้าเนาะ
ข้างพะโล้ตัวเห็นตั้งแต่ข้างเฮาแนะนำตัวบาดนี้มาเปิดเบิ่งมาเปิดเบิ่งมาเปิดเบิ่งเพิ่นว่ามาเปิดเบิ่งแล้วเอาพี่หน้าพริกไปไส
เออ <laughs> เอา
โอ้หัวขวน
บัดทีนี้ให้แลถามแม่แหน่ค่ะ
เออ
ค่ะ
เออ
อันมื้อนั้นเกิดหยังขึ้นคือจั่งได้ถ่ายแต่คางเขา
คือว่าแม่ก็ว่าตั้งกล้องเห็นหน้าเพิ่นนั่นล่ะแต่ว่าตั้งไปแล้วก็ตั้งแต่กล้องถือไว้ซื่อๆเฮาบ่ได้มองว่าโดนหน้าบ่ได้หน้าบ่คือเฮาตั้งระดับใดก็เอาระดับนั้นโลดนะลูก
จ้ะ อืม อืม อืม
เออทีนี้เฮาก็ยังบ่ทันชินเนาะว่า
เออแม่น
จ้ะ
บ่ว่าการเข้ากล้องบ่ว่าการถ่ายแม่นบ่ลูกเฮาก็ว่าก็
อยู่ เออ
จ้ะ
เฮาเฮ็ดได้แหละพอเบิ่งแล้วมันบ่ได้
จ้ะ
แม่ก็เลยว่า
โอ
ปิ๊ก้มันบ่ได้ดอกล่ะบ่เอาบ่เอาสร้างมันเถาะมื้อหลังเฮาจั่งถ่ายใหม่เรื่องเฮ็ดกับข้าวไข่พะโล้นี่
เออ
ล
<chuckles> เห็นแต่ส่งอันวิดีโอไปให้พากันเฮ็ดคางเบิดเทอเร่ออยู่
องแล
<laughs>
ส่งไปแลเบิ่งส่งไปแลเบิ่งเพิ่นว่า
เออ
อุ้ย
อืม
อุ้ยส่งไปอันนางหัวขวนเฮาน่ะบ่ว่าเห็นแต่ข้างเฮ้ยว่าซั่นดอก
บัดทีนี้แม่ก็เลยมานั่งคิดนะลูกว่าโอ้เนาะคนที่เขาหัดเฮ็ดคลิปนะหัดเฮ็ดคลิปหรือว่าเฮ็ดคลิปอัน
จ้ะ
ได้แล้วอันเขาคือเฮ็ดได้เขาคือเฮ็ดเก่งแท้แม่สิมองว่าเขาเฮ็ดได้เฮ็ดเก่งเลยนะ
จ้ะ
แม่คือเฮ็ดบ่ได้คือเขาบัดนี้มันเครียดเจ้าของเด้บัดนี้
จ้ะ
เครียดเจ้าของแล้วก็ว่าโอ๊ยคันเฮ็ดบ่ได้ก็บ่ต้องเฮ็ดดอกมื้อนี้ท่าแหลมาเฮ็ดให้แล้วว่าซั่นเออก็เลยบ่เฮ็ดต่อนะบัดนี้คลิปที่ว่าให้ส่งให้เบิ่งก็บ่ส่งดอกคันมันบ่คือจักเฮาสิส่งให้เบิ่งเฮ็ดหยังเนาะ
จ้ะ บ่แม่นแชตมาหาแล้วพากันมิดอิ่มติ่มอยู่ <chuckles> จั่งใดแท้มันติดปัญหาเรื่องการถ่ายกล้องนี่บ่
เฮ็ดบ่ได้ก็บ่อยากส่งให้เบิ่งแหล้วเนาะมันบ่งามแหม
เออจ้ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวแหล่สิสอนการถ่ายกล้องเด้อค่ะ จ้ะ คลิปนี้ก็ขออำลามาพาจากพี่น้อง ให้คุณแม่กับพี่ปิ๊กฝากช่องหน่อยค่ะ
อันแม่ก็ขอฝากช่องแหน่เด้อจ้ะอันติดตามกดไลก์กดแชร์กด Subscribe อันกดติดตามช่องบ้านเอ็ดบ้านเสาวนีไว้แหน่เด้อจ้ะเป็นช่องใหม่ของบ้านเสาวนี
เออ ค่ะ อืม เป็นช่อง YouTube
จ้ะ
บ้านเสาวนี
จ้ะ
ชุนเจ แอดบ้านเสาวนีเนาะค่ะ จั่งใดก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามนำแหน่เด้อค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นพวกเฮาทีมงานทั้งสามคนก็ขออำลาไปแค่นี้ก่อนเด้อค่ะ บ๊ายบายค่ะ